ผู้ฟังเอ๋ย หันมาดูหนังหน่อยฮอยโบราณตั้งแต่เก่า ขอแฟนหนุ่มน้อยผู้เฒ่าเอาใจช่วยซอยหลาน ผู้อนุรักษ์สืบไว้สืบสานต่อประเพณี มรดกของดีแต่โบราณให้อยู่ยืนยาวยืน ให้มีแต่เดินไปหน้าแสดงใสคนได้ซา ว่าหนังแห้งคักแท้ๆ คือของเขาที่เก่าเดิม ขอแฟนเสริมลงคะแนนให้ คือนำใจได้สู้ต่อ พอมีแฮงได้ต่อสู้รักษาไว้บ่ให้สูญ ให้คนรุ่นใหม่ทุกรุ่นได้สานต่อพอคงเหลือ เพื่อรักษาฮอยมือเฒ่าเก่าเฮาเพิ่นทำไว้ ให้ถึงใจของท่านแฟนหลายคนที่ชมเบิ่ง บ่ถึงใจ ติบ่อนใด หลานก็สิได้ซอยแก้ให้ดีขึ้นต่อไป ครับ โอกาสต่อไปนี้พี่น้องจะพบกับเจ้าแก้ว หลังจากนั้นก็พบกับเจ้าต่ายเป็นขั้นต่อไป ก่อนที่ฟังเป็นเรื่องเป็นนิทาน ครับ มามื้อนี้ก็ชายจริงหญิงแท้ล่ะ ครับ มาร้องมาลำให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน ครับ ขอเชิญพี่น้องพบกับเจ้าแก้วได้ละครับ อ่ะก่อนสิไปสิมา ผมผู้ขาแก้วแก่ลา สิว่าเบิ่งจักบาทสาก่อนเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ โอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องโยน เสียงโยนโยนฟ้าห้องส่งเนื้อนาง แล้วบัดนี้แม่นสิเป็นอย่างยังอย่าสิลืมพี่แก้วผู้หมายสอน ห่วมพระนาง โอ้ยผู้หมายสอน ห่วม พระนางเนื้อนางเอ้ย โอ้โอ้ โอ้ยละนาง มาบัดนี้10 นิ้วยกใส่เข่าไหวคุณพระอยู่เหนือหัว หลานประนอมมือนบใส่หัวย่อไหว ไหวไปถึงจอมไทยองค์เทวาผู้สูงส่ง ให้ลงมาสออยู่สู่แก้วบาโดลำ พร้อมทั้งด้านวิกรรมเจ้าแม่ธรณีคุณครูบาอาจารย์เจ้าถิ่นฐานในมาพร้อม หลานประนอมมือน้อม โอ้ย โอ้ยขอพร ให้ทาน ซอย หนังบักตื้อวงน้อยน้อยทุนสร้างนั่นบ่หลายขอนำผัวเคยอายพ่อกับแม่ผู้มาฟัง ศิลปินบ่ท่านดังให้ซอยฟังเนื้อทาน หลานนั้นเป็นคนเล่นแฟนหลายคนเป็นคน เบิ่ง ตัวก่อนไหนยกไว้สิคอยแก่บาดเมื่อลุ่น ถือเป็นบุญน้องครั้งนี้ได้มาโอการแสดง ข้าบ่แพงปานใดก็ซอยบุญน้ำทานขอขอบคุณเด้อท่านศรัทธาท่านผู้สูงเกียรติที่บ่ลืมเจ้าแก้วหนังเท่าแต่เก่าดน พร้อมทั้งนางเอกตนน้องไม่สาวคำปาน มานำกันหลายคน นักแสดงในคืนนี้ ท่านบ่ดีอภัยด้วยอย่าถือศีลเด้อสาบแช่ง บทแสดงบ่โหดเหี้ยมผมขอไหว้ผู้แก่การ หนังประโมไทยล้ำมาหลายเกือบหมู่บ้านแก้วไหวก่อนใหญ่ฉา ยาขัดหูขืนตาฝ่ายละครหนังหน่อย ถ้าตกไปให้หาเพิ่มเสริมคะแนนอย่าฝ่าว เมือง มาเหลือใจตั้งก็เด็กน้อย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 ก็ยังเอินบักแก้วโอ้ ว่าหัวลาน ว่าตื่มกัน ไอ้คนเดียว โอ้ โอ้ โอ้ยละ ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าขอกราบสวัสดีครับพ่อพี่น้องชาวบ้านกุดชมพู่และบ้านไก่เลื่อนเคียงครับมื้อนี้ผมแก้วแก่ลากับบุญหลายสายยาวจะเดินทางมาทำการแสดงพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับมามื้อนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณละทางด้านเจ้าภาพเจ้าศรัทธาใจความไว้วางใจกับทีมงานรุ่งสุริยาบันเทิงศิลป์เดินทางมาทำการแสดงในค่ำคืนนี้ครับบอนจะลืมบ่ได้คือขอกราบขอบพระคุณทางด้านพ่อครัวแม่ครัว ที่เลี้ยวของปลาอาหารกับทีมงานรุ่งสุริยาบันเทิงศิลป์อิ่มกันทั่วหน้าทั่วตาครับมามื้อนี้กับบ่มีมาฝากมาตอน นอกจากเสียงร้องเสียงลำผู้มักหมอลำมูก็มีผู้มักหมอลำซิ่งก็มากผู้อยากเบิ่งหนังประโมไทยก็หลายเพราะฉะนั้นการร้องการลำในมือนี้ถ้าบ่ถึงเอิกถึกใจ10 นิ้วผมแก้วแก่ลาขอกราบอภัยพ่อพี่น้องไว้หลายๆครับก่อนสิไปสิมามือนี้ผมจะเดินเจ้าตายเดินทางออกมาเพื่อเดินทางไปฟังคำปรึกษาว่ายินจากยาปอปลัดตื่นเบิ่งก่อน เอาตายเอ้ยเดินทางมาเอาเนี่ยตาย
เอาฟ้อนใส่เด้อพี่น้องเด้อบานี้ นางเอ้ยว่าจังไรน้อแม่นบ่นอผมทำแก้มทองเบิ้งทันสมัยมีไผจ้องนั่นละบ่ละเจ้าอยากขอเอาแต่งก่อนขอบอนอ่อนซ่อนเด้เด้คนงามเอ้ย ยวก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  ยวกยวกยวก นางเอ้ยว่าจังไรนั่นแม่นคนนางให้เขาทำมีคู่ละบ่โสดบ่นอหรือว่ามีแค่สู่มาไว้นั้นให้ชม ห่างตาผมเอ้ย ยวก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  ยวกยวกยวก ซอยซอยกับพี่น้องฟังซอย แก้วนะแก้ว สาวหางเครื่องมาสองคนมือนี่ ขนแขนก็บ่มีในแก้ว
โอ้ยมันก็บ่มีแล้วของผู้สาวเว้ย
ขนแข้งก็บ่มีในแก้ว
โอ้ยก็ยังว่าผู้สาวก็ยังว่า
ขนขาก็บ่มีในแก้ว
โอ้ยก็ยังว่าผู้สาวก็ยังว่า
บาดขนอนาพันอาญาในแก้ว
โอ้ยบักเวทมันคือเปิดมานี่ถอยทำไมก็บ่ถอยบักเวทนั่น
นางเอ้ยเฮ็ดจังไดน้ จังสิใดเป็นเจ้าของหัวใจของเจ้าคนงาม ให้ขอทำบ่บอกเป็นแฟน เป็นแฟนอ้ายนั้นได้บ่นาง หนอคนงามเอ๋ย ยวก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  ยวกยวกยวก สอยสอยกับพี่น้องฟังสอย
สอยเวียงงานเพื่อตายมันแหงอยู่วัดอยู่ว่า
นกกระแทท่านบินขวมปลายบก
จักสิก็คือแน่นะเว้ย
ฝนมาตกคนหัวล้านแตกเถิบ
โอ้ยไปยังนักไปบาดบอกเวียน สอยทำไมก็บ่สอยอยู่เว้ย
เฮ้ย
จังแนวไหนเดี๋ยวคนก็ได้
เรื่องหัวมานี่ละ นางเอ้ย อ้ายขอจองเด้อแม่นตัวเจ้า เอาไปเป็นแม่เจ้าเฮือน เป็นแม่ศรีเรือนสืบพันธุ์ตายไว้ ขอให้นางได้หนอแนว หนอคนงามเอ๋ย ยวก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  ยวกยวกยวก นางเอ้ย ขันบ่ที่ว่าอ้ายขี้ลาย ชายหูยาวนั้นรูปบ่หล่อ สิไปขอเลยมื้อเช้า สู่เจ้านั้นก่อนจังดอก หนอคนงามเอ๋ย ยวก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  ยวกยวกยวก ฟังสายได้มาหนอแม่นมื้อนี้ บ่มีหยังแล้วมาตอน มีแต่พรเด้อแม่นส่งให้ คนฟังเด้อคู่สุทาน อย่ามีมารเด้อแม่นมาไกล ว่าได้ให้ไกลหลีกห่าง ผู้มีเมียเด้อนอนในฟาง เที่ยวงุมนั่นละอยู่สู่คืน หนอคนฟังเอ๋ย ยวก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  ยวกยวกยวก นางเอ้ย มาเสียดายนั่นละแม่นละดี เด็กคนงามเอ๋ย อ้ายได้เกิดนั่นละแม่นปี บ่เห็นเจ้าตั้งแต่น้อย บัดใหญ่มาสัมผัสใจ เชื่อใจตัวเองหลายนา เบิ่งไทยนานาน้อยงาม น้องนาทำสองยิ้มฟังหวย อยากผูกไว้พอได้นอแล้วล่ะเอ้ยคำเอ๋ย ยวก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  เด้อดังเด้อ เด้อเด้อดังเด้อ เสียงพวกกล้วยจุบ
โอ้ย จะมันเปิดมึงเด้ บักเวรมึงเอ้ย คันมาแล้วบ่คือบ้านคือเมืองเปิ้น
ยังแก่มันเคยจมหมู่ๆ มาๆ พอนี่
โอ้ย กะสิบ่จมจังใด คันสอยกะสอยไปทั่วทีปทั่วแดน พะลูกพะงาน
โอ้ย สันติว่าสอย